หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับกำลังเดิน เตรียมตัวที่จะออกไปรับบิณฑบาตสายบ้านแสนสุขนะครับอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับวัดบ้านเก่าบ่อจะมีสาย บิณฑบาตด้วยกันสามสายนะครับ สายบ้านแสนสุขนี่นะครับสายหลักนี่นะครับที่กำลัง จะเดินไปนี้นะครับและก็สายบ้าน พลแพงนะครับสายไกลนะครับและก็สายบ้านเบาะชะเนงนะครับ ครูบาอาจารย์ ออกรับบิณฑบาตนะครับ ที่ถ่ายอยู่ตรงหน้านี่นะครับมองเห็นอยู่ตรงหน้านี่นะครับเป็นอนุสรณ์สถาน ถิ่นบุรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาสร้างขึ้นเพื่อบูชาพระรัตนตรัยนะครับและก็ ครูบาอาจารย์ผู้มา ปฏิบัติธรรมนะครับเผยแผ่ธรรมะนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ขาวหลวงปู่เสานะครับ ฝ่ายกรรมฐานนะครับที่มา เผยแผ่ธรรมะอยู่ที่นี่นะครับ ตลอดถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดสัมพันธวงศ์นะครับพระธรรมทิติยานนะครับ ตลอดถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกหลายต่อหลายรูปนะครับเพื่อเทิดทูนบูชา คุณนะครับ ตลอดถึงบอกถึงความเป็นมาของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เด้อ อากาศยังเช้าอยู่นะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนี่มีสายบิณฑบาตด้วยกันสามสายนะครับ สายบ้านแสนสุขนี่เป็นสายหลักนะครับเดินไปสองกิโลเดินกลับสองกิโลรวมเป็น สี่กิโลนะครับส่วนสายบ้านพลแพงนะครับเป็นสายไกล เดินไป สามกิโลนะครับเดินกลับสามกิโลรวมเป็นสี่กิโลแล้วก็มีสายใกล้นะครับ คณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อ นะครับออกรับบิณฑบาตร่วมกับคณะสงฆ์วัดบ่อชะเนงนะครับ เดินไป ทั้งไปทั้งกลับนะครับประมาณกิโลกว่าๆนะครับ เด้อ ครูบาอาจารย์นะครับ เมตตา มาประพฤติปฏิบัติธรรมเข้าปริวาสกรรมนะครับอยู่ที่วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผ้าสี เข้มๆนี้จะเป็นวัดบ้านเก่าบ่อนะครับส่วนครูบาอาจารย์ ที่ผ้าสีจางๆลงมานะครับ เป็น ครูบาอาจารย์ที่มาปฏิบัติธรรมด้วยกันนะครับ เดินมาแต่หลายสายหลายทางด้วยกันนะครับ ส่วนมากก็เป็นครูบาอาจารย์ที่มีความคุ้นเคยนะครับ เคยมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่นะครับ บางครั้งก็มากบางครั้งก็น้อยนะครับ ส่วนมากแล้วประมาณร้อยต้นๆนะครับ ร้อยสิบร้อยยี่สิบรูปนะครับส่วนแม่ขาวแม่ชี อยู่ด้วยกันนะครับ ปฏิบัติธรรมด้วยกันประมาณสี่สิบกว่าชีวิตนะครับ บางครั้งก็มากบางครั้งก็น้อยนะครับ ญาติโยม ผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับบ้านพลแพงบ้านบ่อชะเนง แล้วก็บ้านลักนะครับบ้านแสนสุขนี้นะครับ ส่วนมากจะได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าภัตตาหารต่างๆนี่นะครับญาติโยม ผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับโอนปัจจัยมาบ้างนะครับ นำปัจจัยมาถวายบ้างนะครับครูบาอาจารย์ ที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ มอบจตุปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตา นะครับก็เป็น มอบให้พระอาจารย์พระครูบดีกานุเพียรนะครับ ไปซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนู่นนะครับสิบห้าวันไปครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครั้งละประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับ จากนั้นก็นำมาให้แม่ขาวแม่ชี นะครับตระเตรียมเป็นทัดภัตตาหารถวายพระนะครับ ในช่วงพรรษานะครับก็ประมาณร้อยต้นๆนะครับครูบาอาจารย์ ที่จำพรรษาอยู่ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนะครับไปเรื่อยๆจนกว่า จะสุดสายบิณฑบาตนะครับ ฝนใหญ่สิมาเด้อ ฝนตกลิ้นแล้วบ่ไปซ้อมเมืองหน้าบ่
หัว หัวกะหัวกะเอาเขาลงใส่ดินไว้ว่านครับผม
โอ้ยลิ้นมาสำนีคือสิวันได้เกิดดอกมัน <laughs> ดินวันได้ไล่
ยังดินผมว่าดินยังมันเปียกอยู่
โอ้ยแต่ว่าก็ไข่ได้บ่ฮ้อนปานใดนะ
ครับ
อันเมื่อวานเมื่อก่อนนี่มันคักให้ <laughs> สุขภาพแข็งแรงเด้อผู้เฒ่าเด้อ สุขภาพแข็งแรงเด้อผู้เฒ่าเด้อ ไปหว่านข้าวหว่านใดล่ะบ่นี่
ยังครับยังครับอาจารย์
มันแห้งหลายเนาะ
ยังฮ้อนหลาย
หนูลักกินก่อนก็บ่จักแล้วคันหว่านเนาะ คุณพ่อจันดีนะครับ ที่อยู่ด้านหน้านี่นะครับ เสื้อลายๆนี้นะครับนี่ไปจ่ายตลาดซื้อของกับ พระอาจารย์พระครูบดิกานุเพียรนะครับ ที่ตลาดเจริญศรีนะครับเป็นประจำประจำนะครับ โยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับนี่ ว่านระบ่เขา
ยังครับคุณนาย
โอ้ยว่านเดียนหนูละกินเบิดเนาะแห้งคักเนาะ
ครับผมโอ้มาคือบ้านหมู่บ้านมาที่มาแห้งมันก็บ่
มาเพื่อให้เย็นซื่อๆ ว่านเขาเราบ่ยมพอ ว่านละติ หน้าลุมที่นี่เนาะ
โอ้โหเร็ว
หน้าลุมที่จังว่าว่านหัวปีเนาะ
คือว่าท่าน ว่าท่านผ่าน
บ่ได้ว่านติ
ขึ้นประท่าน
<laughs> บ้านเขาเหรอบ่น
บ้านแล้วก็น้อยออกนอกแล้ว
หน้าลุมเขาที่ในวันทุกปีเป็นเนาะ
หน้าทงหน้าทงกัน
โอ้
บ้านแล้วไหนมือแล้วก็
วันมือลายมือแล้วติ ได้จักดูบ่ล่ะผู้เฒ่า
ว่านับนับแต่พุทโธโลด
น่าแต่ผู้เฒ่าเลย มื้อนี้คือบางตาแท้มื้อนี้ ฟ้าวไปเฮ็ดนาบ่ฝนตกเนาะ อืม โอ้สุขภาพแข็งแรงเด้อ มีแมวหน่อยตัวเป็นหมู่นี่เนาะ
เจ้าค่ะ
จักตัวละแมว
อยู่ว่ามันสามตัวมันสิใดนี่ล่ะเจ้าค่ะ
สาธุสาธุ สุขภาพแข็งแรงเด้อผู้เฒ่าเด้อ
สาธุ
สาธุ สุขภาพแข็งแรงเด้อคุณยายเด้อ
สาธุพ่อใหญ่ว่าสิไปหว่านข้าวมื้อนี้
<laughs> อย่าไปอั่นตอนสวยเลยเด้อมันสิร้อนเด้อ เออไปแต่เช้านี่ไคอยู่ สาธุสาธุ โอ้ยว่าเป็นฝนใหญ่สินำลงมาคัก กั้นใจอยู่ว่าซั่น
ได้แต่ฝนน้อย
ฝน ได้แต่ฝนลิ้นเนาะ